สวัสดีครับผมเจนสามบันเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีค่ะ แม่แจ๊กอีสานบ้านเกิดคนภูวัวค่ะเมื่อนี้ก็ คือเก่าแล้วนะหำ
นี่ครับผมกับแม่แม่จ๋ากับมานำครับผม
<laughs>
โอ้ย
เอ้ยพ่อของหน่อยนะพี่น้องไอ้นี่ โอ้โห
นี่ครับผมเฮ็ดอันเพิ่งส้ม
เฮ็ดผสมพี่น้องพอดอกงามๆ
โอ้ย เฮ็ด คนมาเอาบ่เลยมันตั้งเศร้าเกิดแล้ว
มันไหวบ่
ฮะ อะไรพ่อสมบูรณ์ ฮะ เอ๊ะเพิ่งอ่ะไม่ใช่ นี่ เฮ็ดเพิ่ง โอ้อยากอันนั้นแล้ว
อ๋อนี่เห็ดระโงกเข่า
หืม
เห็ดระโงกหน่อย
งงน้อย
แม่น
เท่า
โอ้
บานแล้ว
บานแล้วมัน
นี่ครับผมเอา
เอาไว้เอาไว้เห็นแนวมันซะ
เอาไว้ให้แนวบ่
เออไว้รถมัน
<laughs>
มันบ่ได้ใหญ่
โอ้
ไว้ให้แนวมันรถ
อะไร ยังเนี่ย
นี่
คือจะสะออกอันจุ่มนี่ฮะ
อันช่วงนี้มัน ห้องบ่ทันได้ห้องกะตานี่
ยังไม่ห้องกับตา
<laughs>
โอ้นี่พี่น้องครับผม อือดอกนั่นแหละ งามแท้
นี่นี่แม่นเบิดเด้นี่
โอ้สามดอกสี่ดอกห้าดอก
เอ้ยหุ่นคอดไข่หุ่น
โอ้ นี่ครับผมเอา
เห็นมาทางนี้เด้อบัดนั้น
จิ้ม โอ้ยทั้ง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 คนสิบ่แปลก่อนบ่เนาะพอสมบูรณ์
หวยมาสวยได้มื้อนี่ สองโมงกว่าเลยนี่
มีฮัดไข่พี่น้องครับผม ยังเป็นไข่อยู่ก็มีเลย
เป็นไข่ออกไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเบิ่งนี่เนาะ
โอ้เห็ดของ
แต่ว่าออกมันสิออกบ่หลายปานใดเนาะเนาะออกแบบ สองสามดอกหม่องหนึงสินะ โอ้เขาเสื้อขาวๆบ่แม่นบ่
นี่ว่ะ เห็ดอัน หาก
อยู่อยู่เทิงเฮาบ่ได้มาเมื่อวานนี่
มาบ้านมื้อบ้านก็มาอยู่
บ่เฮาบ่ได้ไปนะอยู่เทิงแหมเฒ่าทิ่มเบิด
เอา
บาน
โอ้แต่เสียดายแท้
นี่ครับผม
โอ้โหไฟบ่
อือหือยังมีเป็นไข่อยู่ก็มี
อืม
โอ้แสดงว่ามัน
เกิดไปเรื่อยนะ
ไปเรื่อยๆเนาะ
เชี่ยมึงหน่อยมึง พี่พี่เชี่ยไป มันสิออกเป็นไข่ลามไปนะ เบิดบาด ว่ามันเหยียบอยู่บ่
บ่ทันได้เหยียบ
<laughs> ไปพี่น้องครับผมบาดนี้ ห่วย เก็บเอ็ดพึ่งนี่นะ นี่ครับผม ฮะดอกเข้าฮะ
เฮ็ดกัน
โอ้
จก มากับไผ
เท่าบ่เลยอันนั้นก็ดีเฮ็ดพึ่งก็ดี
พี่มาทางพี่
ลูกพี่มึงด้วยท่าน
ลูกพี่ทีมลูกน้อง
ฮะ
ลูกพี่ทีมลูกน้องเรา
เอา ลูกพี่ หัวหน้าวีระฮะ
<laughs> นี่ครับผม
ผิดหำ
ฮะ
หำ
เฮ้ย
ผิดน้ำพ่อผิด
<laughs>
โอ้
ผิดข้างผิด
เฮ้ย
ห่างกับตาพ่อผิด
โอ้นี่ดิ นี่ครับผม
หาเก็บอันนี้
โอ้ยเห็ดเห็ดผึ่งผมมีแต่เห็ดผึ่งอะไรโจกเลยเก็บเอาเห็ดผึ่งนะ
เก็บไปเรื่อยๆนะครับเลย
เห็ดระโงกก็ได้สองดอกสามดอกนี่ดิ
เห็นไหม
บอกมันได้ปะ เต้าออกแล้ว
มันมันวาย
ไป
มันพัก
มันคือห่อนอยู่สะคือเอาที่โอ้เน่าเบิดว่ะ
นี่ครับผม เน่าไปละ
เน่าเบิดว่ะเห็นทางใน
เห็ดเอ่อ
โอ้ยมันเน่าละดอกนี่
เห็ดผึ่งซาด
ได้ดอกเดียวหำ
ได้ดอกเดียว โอ้หลายดอกอยู่เนาะแต่ว่าเน่าเนาะ
เน่า
ใบอันอันนี้ ปกมันเลยบ่เห็นเนี่ย
หญ้า
นี่ครับผม
หญ้าคนตาสร้าง
โอ้ได้ผักผักน้ำ เอาไปครับผม แม่นี่บ่ไม่จากเห็ดตับเต่าอ่ะ เบิ่งเอามา
เฮ็ดยัง
บ่รู้อ่ะ
เฮ็ดตับเต่าตัว
เออเห็ดตับเต่าคืออยู่ คืออยู่คืออยู่
เฮ็ดตับเต่าอีหลี
ได้เบิ่งหลังนะครับ
บ่แม่นเฮ็ดตับเต่า
บ่แม่น
เฮ็ดผึ่งอันอีหยังจ้ะ ก็เฮ็ดผึ่งอันนี้เฮานี่แหละ
โอ้เป็นแต่แซ่บแท้
นี่
เนาะ
เอ๊ะ ดอกบักแงนึง จักดอกนี่
สาม
สามสามดอก
เนี่ยมันแตกนี่ เปื่อยละ เปื่อยแล้วบ่
บ่นะ โอ้ดอกมันปักไง มึง
อืมขามันเหลืองมันจะแซ่บว่ะ
บ่ทันได้เฒ่าได้นี่
พอดีอันนั้นบ่ลงไป
พอดีเป็นละลายในปาก
<laughs> ไป ไปจ้ะ
เรือหูเรือตาบ่อันนี้
เดี๋ยวเขาบ่เอาลงเบิ่งนี่พี่น้องครับผม อ่า
บานบ่เอาเลย
บ้านเขาบ่เอาอ่ะ
เป็นยังไงฮะ
แม่นอยู่บ่
บ่เอาหรือบ่เห็นบุ
เขาบ่เห็นบ่
บ่เอาหรือบ่เห็นยังวะ นั่นบ่เห็นพุ่นละทองไหน ได้เห็ดใหญ่สามดอกมันก็ พอแข็งแล้ว
คุ้มเนินบ่ โอ้ยเฮ็ดบ่ออกมีน้องครับผมมื้อนี้ก็เด้ พุ่นละอีกฝนตกรอบหน้าแดดพุ่นละหึ สอง สองดอก
มันมีใครวะ
แล้วน้ำมันใบไม้ปกนี่
ได้ใส่ยังใส่อันอุญอยู่นี่ บ่
บ่แม่นบ่แม่น
นึกว่ามันแม่นเห็ด
อืมขี้ดินขี้ดินทรายพี่น้องผม ถ้ามันสิบ่เกิดแล้วก็ยังเกิดอยู่เนาะไม่อยาก
เกิดมันก็เกิดห่างๆแหละเพิ่นว่า
เกิดทั้งงานอยู่นี่
มัน อืม เป็นหยังก็ที่ว่าเกิดห่างๆค่ะ
มูละดอกสองดอก
มันอันนั้น มันมีแต่ฝน มันบ่แดด
ไม่ทราบอย่างกับฝนตก
ตกจากๆมันเลยกระหากระโพขี้ดินขึ้นมาพี่น้อง อืม
โอ้ดูดูเลิกได้ไหมจ๊ะ
อืม แต่สิหัด
อ๋อดินทรายไหม ดอกบานอยู่ อยู่ไกลกันเนี่ย
จังว่า มาเกิดยะเกิดย้ายบ่
ไป
อืมเกิดห่างก็ห่างคักห่างแน่อีหลีเนาะ
ไป เอาแล้วดอกบานนี่ก็เลย
ตื่มกัน
เชื่อมั้ยเนี่ยว่าเป็นใคร หาต่อไปอีกครับผม ถ้ามันได้เติมกัน เห็ดบ่ค่อยออกเด้มือนี่
จังว่า
เบิ่งดู พอดีนะนี่จำนี่ อืม ดอกยังเท่าวะเดี๋ยวเดี๋ยว
จังว่า เดี๋ยวมันก่อน
คือแข็งแข็งอยู่
ฝนตกถือ ตกเท่าบ่เท่าซ้ำนี่ พอดีอันห้ามห้ามนี่แหละเดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวไปน้องกับผมอ๋อสองหมดแล้ว
มี อืมกำลังเกิด
หืม
กำลังเกิด
สองดอก โอ้เพิ่งเห็นนี่แล้วปีนี้
เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง
ไม่ค่อยมีพี่น้องครับผมมืออันปีนี้ได้
โอ้มันกำลังเกิดบ่ฮะ
ฮะ เห็ดผึ้งแดงไงไหม
อะไรมันกำลังเกิดฮะก็เป็นจีอยู่นี่
ไม่ค่อยเห็นนะ หน่อยอีหลีได้สองดอกนึงเลย <laughs>
สองดอก
เออ กับดอกบานสอง
บานสอง
จุ่มสอง
มันเกิด มันมีใครบ่
คุณตัวนั้นบานอันนั้นแหละบ่เห็นเนี่ยฮะ
ฮะ
เมื่อวานบ่เห็นนี่ฮะนี่ เอาอีกแล้วแต่ว่าบ่เห็น
เอา เมื่อวานนี่ก็เอามื้อนี้ก็ยังให้มันบานอยู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวได้ มาคู่มือก็ให้มันบานอยู่เนาะ
บ้านนั่นแหละมาคู่มือกับบ้านคือเก่า บ่แยกนะ
แยกขาบ่
แยกดอกนี่แหละ ไป เบิดเลยพี่น้องครับผม ไปแล้วทางออกไปแล้วท่านมีก็เลยท่านบ่มีเลยก็ จบข่าวครับผม
<laughs>
<laughs> บ่ออกมาได้ครับผมประมาณไปได้มือนี้ เอาพอได้แกงอย่างนั้นน้ำไม่แกงละ
อ่า
ครับผม ไป
ยุ่งหลาย
โอ้เกิดเท่าสองดอกได้พี่น้องครับผม เจอครู <laughs> โอ้ แบบนี้ครับผมเนี่ยมันยังเป็นเสืออยู่
ไม่ได้เกิดเลย
นี่สองดอก ดอกเห็ดจะน้อยหน่อยครับผมบุอ่างเอาน้ำ
ขึ้นจนบ่ได้เนาะ
โอ้ก็ตัดออกหลายแท้คือบ่จงไว้เนี่ย
เอาอันนี้ไว้ เอาเสื้อมันไว้ เสื้อมันไว้ด้วย มันคืออันอึดแทะ
มันอืด
อึด
เสื้ออันไว้
เสื้อมันไว้ เอากระดอกมันนี่ เสื้อมันยังขาวอยู่เด้ มันสองสามมือมันก็ออกอีกได้นะหำ
เออแม่นอะไร บ่มี
โอ้โห
ไป
ไข่มันยังวะมันเอาว่าเบิดยังวะ
โอ้พี่น้องครับผม <laughs> มันเบิดแล้วของยานี่เคลียร์ไปเคลียร์มาพ่อ
ไข่หรืออีหยังกันเลยนี่ แบบใด
ขึ้นไม่ได้บ่ห่วยห่วยมีดบาดมือเลย
โอ้มันขึ้นยากเฮ้ย ไข่เห็ดพี่น้องเอ้ย ส่วนนี้ในซอกหิน
เห็ดดอกเห็ด ครับผมเบิ่งเอาโลด พี่นะ
เห็ดก็น้อยน้อยบ่
น้อยข้างน้อยเนี่ย
เห็ดแค่ มันเกิดอยู่น้ำหินเหรอ อืม อืม มันแม่นแม่นบ่หักก็ได้ อีต้นดอกเห็ดเด้เนาะ
ไม่หาไปแล้วนี่สิบ่มีบ่ซั่นนี่ มีเด้เนาะ
ที่บ่ไปเรื่อยๆเออไข่มันทะลุได้เลย
เคลียร์ไปเด้เด้เด้ไข่ ไข่มันนี่นะ ครับผม โอ้ สร้างว่า เดี๋ยวไปพ่อไปเรื่อยบัดนี้
ไข่เห็ดระโงก มันก็จะเกิดได้ยังวะมันเกิดไปเรื่อยๆเห็นเห็ด
เฮ็ดตาโลนี่ มันบานเสื้อเฮ็ดตาโลแหละ
บ่แม่นดอก
โอ้สมพ่อกับเจ้าเคลียร์เนาะ
จังว่าหาเห็ดบ่เคลียร์มันแบบบานมายามใดก็บาน คือสิเบิดระบาดเนาะ
<laughs> สิเบิดละ นี่ครับผม โอ้นี่ดงนี่หมองหกอยู่ ครับเห็ดผงยุ่งๆครับผม สามดอกเห็ดผงยุ่งๆไปเลย นี่ไง เอาไม่จ้ะ
อยู่เด้มันมันหันมันงานเข้ามาทางนี้เด้
มันเถา
ฮะถามว่า
มันเถา
มันมีดอกนึงนี่ได้เหรอคะเนี่ย
เอ้า
อ่าอีหยังอันนี้ แบบใด เฮ็ดอีหยังอันนี้
ยุ่งยุ่งไง
นกยูงวะ
แมน
เอ้าแม่นบ่
ขาไงคือยัง
พุ่นนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนกยูงว่าซั่น เฒ่าเบิดบ่อ้าย เก็บเอา ตัวใดมันบ่เฒ่าฮะ มันบ่มีเป็นดอกไม้ดอกจอยมันฮะ เก็บไว้
โอ้ไอ้ละเคี่ยวนั่น
เนี่ยจังว่าค่ะไม่เคยเอา
จิ้มมาดู ไม่จัก เอานะ เลือตา
แต่เฮ็ดเพิ่งแล้วมันก็เอามาเบิ่งเด้ โอ้ยเดือตา
เลือตาพานวิระตัวนี้ฮะ
เขาเนาะ โทษซะ
โอ้ย เลือตาเลือคักเลือแน่เนาะจงมาให้กันเลย
อืมเดือตา
<laughs>
เฮ็ดหยังฮะ เฮ็ดหยังพวก เฮ็ดเพิ่งก็เอาเลยแหละ เออเฮ็ดเพิ่งเอาเลย
ฮะ นี่ครับผมเอ๋อ พูดนะเฮ็ดกระเดโอ้ <laughs> สองสองตาร่วมกันนี่ก็คือสิเต็มอยู่ดอกได้เนาะ
ประมาณ กระตาหนึ่งพอดี
<laughs> นี่ครับผมมาสองคนก็ได้
ได้ซ้ำเก้า
พอได้แกงเนาะมาจาก ครับผม
จ้า
เอาพี่น้องครับผมกันมาคลิปนี้ก็ฝากไว้น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับผมกดติดตามกดกระดิ่งจริงๆนะครับผม ให้ทีมงานเนี่ยครับผมเอากระถาติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่นอกพลมุนละ
ครับ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผั
คร บผม
ม
สวัสดีค่ะ